ได้ทำการซุ่มแล้วเรียบร้อย เราไปหลอกถามแม่เฮียธนิน และน้องๆที่ออฟฟิศมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะซักผ้าด้วยนี่เธอทุกคน Essence Daily Care สูตรลดกลิ่นอับ
หอมจังเลย
แม่แกคุยคนเดียวเก่งเหมือนกันนะ โอ้โห เหมือนในละครอะคุณหนูก็เนื้ออะไรวะ ของใครอะ
เฮ้ย เนื้อA5เนี่ย
เคฟไงเคฟที่อยากกินอะเคฟอะเอาน้ำเปล่าด้วยน้ำเปล่าด้วย เอาขนมไว้พระจันทร์ด้วย
วันก่อนแอบถามไง ว้าว
Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Bew Varaporn นะคะ กลับมาอีกแล้ว บอกเลยว่า EP นี้เป็นความลับเพราะกลับมาแบบ ไม่ธรรมดา เราจะเซอร์ไพรส์คนที่บ้าน แล้วเราจะเซอร์ไพรส์น้องๆทีมงาน Oh my god คือปกติอะอิ่มจังตังแจ้อะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าบอกให้รู้ว่าเราจะกินอะไร แต่
แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ อิ่มจังตังแจ้ แจ้จะเลี้ยงอะไรล่ะ
ถ้าเราหลอกถามเขาเราว่าเขาอยากกินอะไร แล้วถ้าเขาเห็นล่ะว่าสิ่งที่เขาเคยพูด เราจัดให้เขากินแล้ว เขาก็จะแบบโอ้ my god จะใส่ใจอ่ะ ก่อนที่เราอัดคลิปแล้วก็เปิดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเราได้ทำการซุ่มแล้วเรียบร้อย เราไปหลอกถามแม่เฮียธนิน และน้องๆที่ออฟฟิศมาแล้ว อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ แม่กับเฮียไม่ค่อยโกรธโกรธใครรู้ไหมธนินโอ้โห ไปถึงสุขุมวิทคือแบบนางเป็นคนชอบอาหารอิตาเลียนเนี่ยแล้วนางชอบกินพิซซ่ามาก ตอนธนินไปอยู่อิตาลีก็คือแบบเขาบอกว่าเขาฟาดพิซซ่าทุกมื้อชอบมาก และพิซซ่าที่นางชอบก็คืออยู่สุขุมวิท สุดล่าฟ้าเขียวฉันจะต้องไปคว้าพิซซ่ามาให้จนได้ แล้วก็ตะกี้เมียไปถามเนยน้องทีมงานก็คืออยากกินเครปเย็นที่ทุ่งครุโอ้ my god คือเนยบ้านอยู่แถวนี้เหมือนกันรู้สึกว่าของดีพระรามสองก็คือเครปเย็นเพิ่งรู้เหมือนกัน เราไปดูบรรยากาศที่ บิวแอบถ่ายกันดีกว่าจ้า
มันฉี่อ่ะ
อยากรู้ว่าอย่างงี้มาอยากกินอะไรที่สุดอะ
เอาอาหารไทยดิ
อะไรอะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดชูชี
ซูชิอะไรนะ
ชูชีปลาเนื้ออ่อนชอบ
ปลาเนื้ออ่อนคือปลาอะไร
เป็นปลาเนื้ออ่อนไงชอบกินมาก
ทำไมอะ
มันชอบอร่อยอ่ะ
บิวชอบกินสตอเบอรี่ฉันไม่ยีเธอจริงๆฉันยีละฉันยีละ แม่หิวปะ
ไปเซเว่นป่ะ
ฮะ
เซเว่น
อยากกินอะไร
เอารถให้ไป
ถ้าตอนนี้หิวอยากกินอะไร
กินอะไรขนม
อยากกินสุดๆอะอยากกินอะไร
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เออ
เนื้อย่างอะไรวะ
พวกเนื้อห้าพวกเนื้ออย่างเงี้ย
ไม่เบื่อกินอยู่ทุกวันจริงเหรอ
เป็นทางของที่ดี
สอนน้องจองตั๋วเครื่องบินด้วยนะว่างปะ
ได้ได้
แล้วพรุ่งนี้กินอะไรเดีย
คืออะไรกินอะไรพวกนี้
อยากกินอะไรอ่ะ
สั่งข้าวกินอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
พรุ่งนี้กินมังเลยพรุ่งนี้จันทร์
ถ้าไม่กินมังอยากกินอะไรอ่ะถามไม่เฉย
เขาเหรอพิซซ่า
บ้ากินแต่พิซซ่าพิซซ่าในเมืองไทยอะไรอร่อยอร่อยอยากรู้อะ
ร้านนั้นก็อร่อยนะเบลล่านาโปลีก็ดี
แถวไหนสุขุมวิทเหรอ
ใช่
โอ้กินแต่ละอย่างนี่ ตอนเย็นกินอะไรดิ ตกใจ ใช่นี่ไงกินข้าววันนี้ไม่หมดเลยเดี๋ยวอ้อนลงคิวจ้านะทุกเย็นอะทุกเย็นก็ต้องกินนะ
ต้องกินให้ตรงเวลา
อ๋อไม่เกิน5 โมงปกติน้องสั่งอะไรกันเนยสั่งอะไรปกติ
ไม่แล้วแต่ว่าค่ะบางทีก็มีของในตู้เย็นก็คือทำกินกันเองบางทีก็สั่งข้าวข้างนอกมากิน
อย่างนี้เนยอยู่มานานย่านเนี้ยอะไรอร่อยสุด
จริงๆหนูว่าชอบกินสวนมากเจ๊เคยไปทุ่งครูไหมคะ
ไกลเหมือนกันนะ
ร้านแถวนั้นอร่อยเด็กมหาลัยชอบไปกินบ่อยตรงนั้น
เมนูอะไร
ขายแบบว่าอาหารหลายๆอย่างเราก็มานั่งกินตรงกลางแล้วก็ข้างๆนั้นก็จะมีพวกร้านอาหารด้วยแบบและเคเย็นคือที่สุดคืออร่อยแบบ
อะไรนะเคฟเย็น
ใช่ค่ะ
และวันนี้ก็มาถึง กูเป็นไรวะ นอกจากอิ่มจังตังจ้าจะให้ต่อออกไปซื้อให้ด้วยวันนี้ต่อให้จะบุกน้ำลุยไฟบอลราพิว Bew Varaporn คนนี้ต้องเอาของกินอร่อยๆมาให้ทุกคนได้ทุกคนไม่รู้จะกลับบ้านกินนะ ประตูปิดเองได้ประตูปิดเองได้เพราะมีนายแรคคูนเคล็ดลับเลยนะเวลามีหมาตั้งชื่อแรคคูนแม่งดื้อมากดื้อชิบเป่งดื้อมากดื้อเหมือนตัวแรคคูนอะดื้อมากหมาอยู่ข้างบนแม่บอกว่าอะไรนะหงมาให้หมด หงมาให้หมด
มันจะตามเลียตูดไปถึงไหนฮะกลางคืนก็เลียตูดแม่มึงอ่ะจะต้องขึ้นไปเลียข้างบนน่ะนอนน่ะ
มารู้ได้ไงว่าเลียตูดวะครับ
เขาหมายถึงเป็นคำพังเพย
อ๋อคำพังฮะมีคำพังเพยว่าหมาเลียตูดด้วยเหรอ
คำพังเพย มาตั้งขึ้นมาแต่นี่ไง
โอ้ คำพังมากคำพังมาก โอ้โห บอกเลยว่าที่แรกก็ปังแล้วเขาเรียกว่าอะไร list อาหารอะมันบ่งบอกถึงความเป็นคนคนนั้นจริงๆนะเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท31มาร้านเบลล่าลาโปนีเพราะว่าคุณธนินเนี่ยอยากกินมากอยากกินสุดๆเลยพิซซ่าร้านเนี้ยให้ทุกคนดูนะว่าเราอยู่ในซอยจริงๆทุกคนเพื่อคนในครอบครัวเราก็ทำได้ต้องบุกน้ำหรือลุยไฟหรือว่าต้องเดินข้างถนนเราก็มั่นอกมั่นใจปะ พิซซ่าเบลล่าลาโปนีพูดตรงนะธนินนี่คือ taste ดีมากนะการกินเขาธนินเป็นคนที่มี taste เรื่องการกินมากแบบมี sense อะ
Dissidents, all who's left around you can't be the chief without a VP. Resonance, bounce a couple words off. I'll be Dick, I'll be Jamie.
เรียบร้อยทุกคนพิซซ่ามาการิต้าร้านเบลล่าลาโปนีสุขุมวิท31จัดให้แล้วนะธนินเอส next station เนื้อวากิว A5 ขอหายตัวก่อนหายตัวได้หายตัวไปซื้อเนื้อวากิว ตอนนี้เราอยู่ที่เควิเลจนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพักกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะมาตามล่าหาเนื้อ A5 กับเฮียด้วย
I've been watching you for a while. I know you look at me the same way. You move up close, but you don't speak. I have to look the other way. But curiosity is killing me. It gets the better part of me. Watching you, watching me, watching you.
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วทุกคนเตรียมปฏิบัติภารกิจต่อไปก็คือว่าซื้อเนื้อ A5 ให้เฮียกันเสร็จปุ๊บเราจะพุ่งตรงไปที่ทุ่งครุเพราะไอเนยมันอยากกินเคฟเย็นบอกเลยวันนี้ top form ทุกคน
แต่ว่าเราเต็มใจเพราะว่าตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาจริงๆ
เคฟเย็นทุ่งครุนี่โอ้คนยืนรอเต็มเลยแล้ววันนี้กี่โมงละ 4:30 ร้านเปิด 5:30 ที่สำคัญแม่ชอบกินอะไรปลาเนื้ออ่อนโหแต่ละคนสมมตินะเจ๊ถามน้องอะน้องอยากกินอะไรวะสมมติ
อยากกินชาบูค่ะ
ชาบูอ่ะถามอ้อนอะ
อยากกินโอกาจูค่ะ
ทำไมกูไม่ถามมันวะ
ถ้าเป็นเจ๊เจ๊อยากกิน CQK หม่าล่า ใช่เจ๊กินได้ทุกวันเลยเมื่อวานเจ๊เกือบหลุดมังอ่ะเจ๊อยากกินมากแต่เอาเหอะมาไปซื้อเนื้อ A5 กัน นี่ A5 โอ้โห สุดยอดของเนื้อ A5 แต่ถ้ากระดาษต้อง A4
I know that you're trying to fix me, but I don't wanna be like you. If you wanna take it back to the 50s, maybe I'm not the guy for you. You're dying not to work, but work until you die, you know that's true. Have you thought it through? 'Cause you love to tell me what to do.
โอเคได้แล้วทุกคนเนื้อ A5 ซื้อให้แล้วเอาไปทำกินเองนะเฮีย A5 ชิ้นละพัน โอเคทุกคนที่ที่ 3 ก็คือตอนนี้ประมาณ 5:30 จะ 6 โมงแล้วเราพุ่งตรงมาจากสุขุมวิทเควิลเลจพุ่งตรงสู่ทุ่งครุเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวน มาตามหาเคฟเย็นให้เนยนะ <laughs> เขาบอกว่าร้านนี้เคฟเย็นคือแบบว่าต้องต่อคิวต้องอะไรด้วยนะทุกคนพอดีแล้วเราสั่งใน LINE แอดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดแล้วก็ไปเอาเคฟเย็นให้เนย
Popping bottle champagnes all night, running up your mouth like it's all fine. She looking like a, she looking like a in a skirt tight. 또 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너 혹시나 예쁘다고 질투하는 거야? 그래봤자 타격감은 1도 없을 텐데 시크하고 유니크한 거 그게 난데. Every day and night 다 나답게, oh 다 나답게. Every day and night 당당하게.
ภารกิจซื้อเคฟเย็นนะครับทุกคนเรียบร้อย
7 อันจุกๆ พอดีซื้อไปฝากคนอื่นในออฟฟิศแล้วก็ซื้อไปฝากตัวเองด้วย
ก็ภารกิจสุดท้ายเราต้องไปซื้อปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมให้แม่แถวเทียนทะเล <laughs> บิวนี่มันสุดจริงๆ ถึงแล้วบิวทิวไม้ซีฟู้ดนี่เพื่อแม่ ทุกคนคือก่อนจะถึงร้านสุดท้ายอะคือมันมืดแล้วจริงๆเราได้ทำการจัดปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมให้แม่หูร้านนี้สวยมากสวยมากเลยทุกคนดูดิร้านสวยสวยอะแบบเขียวๆแบบโซโฮมโฮมี่ ทุกคนสุดท้ายเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมของแม่บอกเลยว่าลูกคนนี้จัดให้แหละพูดความจริงว่าวันนี้เหนื่อยจริงๆเป็นอิ่มจังตังแจ้ที่มาจากใจเพราะว่าทำให้ทุกคนด้วยใจ <laughs> ด้วยใจจริงๆน้องว่าด้วยใจไหม
ทั้งวันเลยค่ะวัน
ทั้งวันก็ด้วยใจนะแล้วก็จะบอกว่าวันนี้เดินทางทั้งวันไร้ปัญหากวนใจยกเว้นรถติดก็คือปัญหากวนใจเราไม่มีเลยวันนี้ชิลมากไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ว่าไง
แจ้มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะออกมาข้างนอกเจอทั้งฝุ่นทั้งควันแจ้ดูแบบไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นกวนใจเลยค่ะ
เคล็ดลับเหรอ
ใช่
พูดถึงเคล็ดลับ <laughs> เข้าทางเลยเพราะว่าวันนี้แจ้ใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าของ Essence Daily Care เป็นสูตรช่วยลดกลิ่นอับคือเขาเนี่ยช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นติดเสื้อผ้ากลิ่นอับกลิ่นควันกลิ่นอาหารกลิ่นเหงื่อหรือว่าคือไม่ว่าจะกลิ่นไหนๆนะ Essence Tech เนี่ยเขาเอาอยู่หมดเขาช่วยทำให้เรามั่นใจมากๆอย่างที่พูดตอนแรกว่าแบบมั่นอกมั่นใจมากวันนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปเซอร์ไพรส์ตอนนี้1 ทุ่มทำภารกิจสำเร็จคือเราตัดสินใจแล้วว่าเราอ่ะจะตั้งกล้องซ่อนเอาไว้ให้ทุกคนอ่ะมาเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู react ของแต่ละคนกันคือเก่งมากเก่งเฮียสุดมันเป็นเนื้อสดไงกลัวแบบมันเห็นปูแล้วมันกินเข้าไปเลยอ่ะแบบ <laughs> มันชอบกินเนื้อดิบ ไปทุกคนกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วทุกคนไม่ได้หลอกลวงนะนี่1 ทุ่มโอ้ my god ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจเนี่ยเดี๋ยวบิวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไปตะลุยเมืองหลวงยิ่งใหญ่เกรียงไกลมากแล้วก็เดี๋ยวจะซักผ้าทิ้งไว้สักครู่ก็เดี๋ยววันนี้บิวจะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆด้วยนะการซักผ้าให้หอมติดทนนานดับกลิ่นเหม็นติดเสื้อผ้าเดี๋ยววันนี้เราจะซักผ้าด้วยนี่เธอทุกคน Essence Daily Care สูตรลดกลิ่นอับจะบอกว่าวันนี้กลิ่นต่างๆที่เราไปเจอมาไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหารกลิ่นควันกลิ่นผ้าอับแล้วก็นี่เลยทุกคนกลิ่นเหงื่อ Essence เนี่ยเขาจะช่วยจัดการกลิ่นพวกนี้ที่กวนใจเราได้ดีมากๆบอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนไป มาทุกคนนี่ชุดที่เราใส่วันนี้ที่ลุยมาทั้งวันตื่นเต้นแต่ว่าต้องไปซักผ้าก่อน ไปซักผ้ากัน ติงนี่ทุกคนนี่คือมุมซักผ้าของบ้านเรา
Live your life within the moment, moment.
กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence Daily Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence สูตรลดกลิ่นอับเพลงไปเลยจ้า หอมๆเลยวันนี้ หอมสุดๆรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำภารกิจแม่มาพอดีทักทายแม่หน่อยเฮ้ไปนวดมาเลยนะวันนี้
ไม่ไหวเลยพี่เว้ยสุดๆอ่ะ
สุดๆคืออะไร
มันเมื่อยมันล้ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เหรอไปอาบน้ำไป
เนี่ยเอาข้าวให้ลูกกินก่อนดิ
มาไม่ลูกแล้วเหรอ
นี่ไงไอ้สองตัวเนี่ยลืมไป
เดี๋ยวไปออฟฟิศนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวไปเอาของไปส่งน้องเลย
อะไรไม่อ่ะ
ไม่นะ ใครคือไม่ทำเสร็จมาแล้วเหรอ อะไรทำไมมีอะไร
ไม่มีอะไร
มา
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อยู่แล้วว่าอะไร
จองไว้นะ
ตกใจยันหมา
ได้
ตกใจยันหมา พี่เมียวขอบคุณครับ
เมียววางแผนกับเฮียเหรอ ชอบใจ
อุ้ยบอก สัตว์แม่ยังลงทุนนี่เลยน้อง
เราเป็นหมา เฮ้ยกรรมมันติดจรวดจริงๆ ทุกคนเดี๋ยวรอดูในคลิปเบลคนตัดขยี้มันเยอะขยี้มัน เอาโฟมไปวางเซ็นเซอร์แม่งทำงานดี มาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาไปแก้แค้นเฮียก่อน
ฮะ ที่ไหน
ข้างนอกเรามารอดู react แม่กันแม่ทำข้าวให้หมาอยู่
หมด
อ๋อ แกตามหาเราอยู่เพราะเราทำน้ำยาซักผ้าหก
หอมมากหมดเละ
นี่เข้าบ้านแล้ว คองคองคองนี่ไงนี่ไง
มีปลาด้วยอ่ะหมดเลยดูเพื่อนมาดิทำอย่างนี้อ่ะ
มาไม่สนใจ
คือแกจะรู้ไหมว่าอันนี้คือปลาเนื้ออ่อนอะ
เนี่ยอะไรวะ
น้ำยาอะไรมาหอมหอม
นี่ห้ออะไรหอมจังไหน เอากินให้หมดเลย
ปลาเนื้ออ่อนไงแม่ยี่ห้ออะไรหอมจังแล้วแกก็มาหยิบดู
หอมจังเลย
คือแกเป็นคนบ้าแบบน้ำยาซักผ้ามากเพราะว่าแกชอบมากเวลาออกไปจากบ้านนะเมื่อวานนะแกก็บอกให้ซื้อแกชอบอะไรหอมๆแบบติดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
หอมติดมือเลยใช้ยี่ห้อนี้ดี มีปลาหวายมีปลาเนื้ออ่อน <laughs> ของใครวะกินได้ไหมอ่ะนิวกินได้ปะหมดเลยเสื้อ
แกไปทำอะไรกับเสื้อมาไม่รู้อะน่ากินแต่ว่าเดินขึ้นบ้านแม่แกคุยคนเดียวเก่งเหมือนกันนะโอ้โหเหมือนในละครอะมาแล้ว
กินได้ปะ
ถามใครอะ
อยู่ไปไหนวะ
คือหมาพร้อมกินแล้วแม่พร้อมไหมหมาจ้องอยู่แล้วเนี่ยโอเคทุกคนภารกิจแม่สำเร็จแกดีใจแกบอกอุ้ยปลาเนื้ออ่อนแทนแทนแทนดีใจไหมคืออะไร
ปลาเนื้ออ่อน
มารู้เปล่าตัวละ780เลยนะ
หวาย
บิวไปตลอนซื้อมาให้มานะเนี่ย
ทำไมอ่ะเนื่องในโอกาสอะไร
กินไง รายการอิ่มจังตังแจ้
โอ้โห บิวสนใจเสื้อมาก่อนทำไมหอมมากอ่ะ
น้ำยา หอมมากไปใช้เลย
มาจะซื้อยี่ห้อนี้เลยตามหามานานแล้วมาเสียดายมาเลยเอามาเช็ดตัว เดี๋ยวไปแช่เฮ้ยต่อไปเราต้องใช้ยี่ห้อนี้แล้วอ่ะ
กินให้อร่อยบิวใช่ต้องใช้ยี่ห้อนี้
มาชอบมากเลยรู้เปล่า
สูตรลดกลิ่นอับ
โอ้โห
เอเซนเดลี่แคร์มา
หอมติดตัวเลยอ่ะ
ใช่ใช่ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเควางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็มาปิดไฟมา ถ้ามาเจอเฮียบอกให้มันปิดไฟตรงกลางบ้านด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เปิดทิ้งไว้ไง
เอาเหรอ
เออชอบเปิดไฟทิ้งไว้หลังบ้านอ่ะ
เอาเหรอเปลืองนะ
แต่ว่าคนอะไร
เสียทรง
นี่อยู่นี่ มาอีก5 นาทีไปไหนอะ
ตามลูก
ลูกอยู่ไหน
อยู่บ้านเพื่อน
เดี๋ยวไปตามหาหัวใจ
ตามหาหัวใจด้วยหัวใจอยู่กับบ้านเพื่อนด้วย
เฮ้ย
เมื่อวานไปไอ้เนยเฮียไปยืมมอไซค์เว้ย
ทำไม
เฮียอยู่เฮียก็เดินไปยืมมอไซค์มันก็คงงงอะว่าเฮียไปยืมทำไม
แล้วคือ
เฮียก็บอกเฮียยืมขับแป๊บนึงพอดีพาลูกไปเล่นบ้านเพื่อนข้างหลังเฮียก็เลยเดินจากบ้านเพื่อนลูกมาขับไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ขับมาส่งแล้วก็นัดบุ๊กอะให้มารับแล้วบุ๊กใช้รถคันใหม่ใช่ไหมไอ้เนยมันก็อยู่ในกระจกเว้ยตอนเฮียมาส่งเสร็จเฮียก็บอกเออ
ส่องกระจกเหรอ
ส่งรถเสร็จปุ๊บมันก็ถามว่าเอาเฮียกลับไงอะเดี๋ยวมีคนมารับ สักพักหนึ่งเว้ยเฮียก็ออกมายืนหน้าบ้านรอเว้ยแล้วมีรถขับมาทำอย่างนี้เลยเว้ยแล้วไปเรียกไอ้กิ๊กไอ้ใครคนมาส่องมันใหญ่เลยเว้ยส่องมันคงคิดว่ามีชู้มารับ แล้วรถคันใหม่ด้วยโอ้โหมันส่องไม่เลิกเลย
อ๋อเมื่อวานแกล้งมันไปแล้วเออไปเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
กลับมาอีกนานไหม
แป๊บเดียวไปรับไปตาม
มาดูหม่ำกันในการหม่ำ
แล้วบิวถ่ายเสร็จยัง
บิวรอเสื้อผ้าแห้งเลยบิวตากเสร็จแล้ว
อันนี้คลิป YouTube เหรอ
ใช่
คอนเทนต์อะไรช่วยซักผ้าให้แม่
ซักผ้าแทนแม่หนึ่งวันนี่ไงเปลี่ยน3ชุดแล้วเนี่ย ไปเลยไปเลย
เนี่ยค่ะมาบอกให้รับโทรศัพท์ด้วย
เอาเนี่ยอยู่หน้าบ้านเอาอะไร
เฮ้ยมันมาแล้ว เนื้อ มันบอกว่าเนื้ออะไรวะ ของใครอ่ะ
เฮ้ย เนื้อA5เนี่ย ของใครวะ
มืด เดี๋ยวอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูเหมือนรายการส่องผีมากเลยตอนเนี้ย
แม่ของใคร
เนื้อ A5 โอ้ดมด้วยดมมันชอบดมอะไรอย่างเงี้ยหอมๆมันเหม็นมันดมหมดอะ
เอาไม่มีมากินนะมีใครกินปะเนี่ย เปิดสิ มึงเอากี่รอบเนี่ยโอ้โห เนื้อใคร
ซื้อมาให้ไงก็วันก่อนเฮียบอกอยากกินอะไรอ่ะกูถามอ่ะ
เนื้อ A5
ก็นี่ไงเนื้อ A5 เปล่า
แล้วอะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์ไงคุณกำลังอยู่กับรายการอิ่มจังตังแจ้ นี่ไงเนื้อ A5 เฮียรู้ไหมว่าบิวอะไปซื้อไกลมากเลยนะอันนี้เนื้อจากญี่ปุ่นเลยนะ
เออจริงเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย
ไม่เป็นอิ่มจังตังเจ้อยากให้ทุกคนอิ่มบิวไปทั่วทุกกรุงเทพมาวันเนี้ย
ไปทำอะไรมา
ฝ่าควันฝ่าฝุ่นฝ่าลมฝ่าแดด
งี้เสื้อผ้าก็สกปรกเหม็นนะดิ ใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นหอมสดชื่น
ประทับใจมากเลยนะ
เซอร์ไพรส์ว่ะ
เซอร์ไพรส์มากก็เดินมาเจอเรื่อยห้าบ้าอะไรมากองอยู่ตรงกลางบ้านก็งงมันจะหล่นมาจากไหนวะ
เฮ้ยไม่เห็นกล้องเหรอ
ไม่เห็นก็คิดว่าของใครตั้งอยู่ไม่รู้ก็วางอยู่ไม่เห็นมีไฟนี่ตอนแรก
แม่งโคตรแบบควายอ่ะ
นอกจากจะได้เนื้อ A5 แล้วยังโดนด่าควายอะทุกคนอันนี้ขอบคุณ Bew Varaporn ทุกคนดูดิ
จริง
เฮียเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมากเนี่ยคือพี่สาวของบ้านเรานี่คือแจ้ Bew Varaporn ทุกคนต้องเรียกว่าแจ้เดี๋ยวเฮียจะไปทำสเต็ก
ไปทุกคนภารกิจสำเร็จ คือเด็กๆที่ออฟฟิศเราจะชอบเล่นหมาบ้างชอบเล่นกล้วยหอมแรคคูนใช่ป่ะให้ออนอะเป็นตัวหลอกก็คือหลอกให้มาเล่นกล้วยหอมแล้วก็แรคคูนที่บ้านนะเดี๋ยวเราจะหลอกให้มาเล่นนะแล้วเดี๋ยวเราจะให้เหมียวแอบเข้าทางหลังบ้านไปวางเคปเย็น เห็นออนบอกว่าจะดู
ใช่ค่ะรออ้อนคนเดียว
ไอเหมียวไปไหนไอเหมียว อ้อนออฟฟิศเรามีตู้โค้กป่ะ อะไรก็มีแล้วอะไรก็มีแล้ว ด่วนเลยด่วนเลยเอาสองขวดเลยสองขวดนะ จำได้ไหมวันนั้นอะที่ได้ถามว่าใครอยากกินอะไรอะโอ้ยแล้วกูไม่กินกล้องเดี๋ยวเราจะมาดู react เนยกันคือถ้าไม่เห็นก็คือไม่ต้องได้อะไรจากแจ้แล้วนะ
แล้วแจ้
อุ้ยไปเร็วไปเร็ว อุ้ย เอา เอา อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหยิบโค้กแล้วมองดิ เอ้าเคฟไงเคฟที่อยากกินอะเคฟอะมันไม่สนใจเลยอ้อน เฮ้ย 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 เกิดมาไม่เคยเจอคนแบบนี้ทุกคนทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลี้ยงให้ขนาดนั้นน่ะ
ไอ้เนยเอาไปไหนแจ้ไปสวนหมากมาเหรอคะ
ใช่
เข้าไปแล้วมันเห็นเคฟเย็นบนโต๊ะในกล่องโฟมมันเหมือนสวนหมาก
สวนหมากคือที่ไหน ยาง
มันคือที่ที่มีเคฟเย็นขาย
เอาแล้วเหมียวไปไหน
ไม่รู้เห็นทุกอย่างแต่ไม่เจอเหมียว
มันทำไมนะอ้าวคุณกำลังอยู่กับรายการอิ่มจังตังแจ้ เห็นแล้วเห็นไหม เคฟเย็นเนยรู้ไหมแจ้ใช้เวลา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไปเดินซื้อมามันเห็นแล้วมันเดินผ่านไปเลยอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะทำไมถึงชอบกินร้านนี้อ่ะ
มันอร่อยมากคือหนูกินแต่เด็กๆแล้วหนูชอบกินมากอ่ะ
คือเราอ่ะรอคือวันนั้นน่ะเราถามหลายคนแล้วก็หวังว่าจะมีคนตอบแต่มีคนเดียวก็เลยได้กิน
ชอบกิน
เคฟเย็นอันนี้รสอะไร
บราวนี่มีเยลลี่ด้วยแล้วก็มีราดสตรอเบอรี่ใช่ไหมใช่
เคฟเย็นเอางี้คนสุดท้ายใช่ไหมแล้วเราทำเป็นแบบชวนพี่นี่มากินเคฟเย็นตั้งแต่เช้าพิซซ่านี่วางไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเอากล่องบังอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าพี่นินจำได้ไหมกล่องเนี้ย บอกเลยว่าเคฟที่ว่าหอมหวานแล้วเสื้อผ้าหอมกว่า ใช้ Essence Daily Care ไง
ว่าจะบอกอยู่ว่ากลิ่นนี้ใช่ Essence Daily Care ไหม
ใช่สูตรลดกลิ่นอับ
อร่อยมากนะ
เขาทำวิปครีมสดเอาเอง
เขามาหายไปมาทั้งวัน
โอ้โหถามดิเจออะไรมาบ้างฝุ่นมลภาวะกลิ่นอาหารกลิ่นควันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรมั่นใจ
ไหน
ไม่มีปัญหากวนใจ
Essence Daily Care ดมเสื้อผ้า
ต้องดม อร่อยดูสภาพทุกคนดิ enjoy กับเคฟตัวเองมากคือแบบ
อุ้ยเล็กคูณทำร่วงเล็กคูณทำร่วง
โทษนะคงจับได้นะ
ติดนิสัยน้องในออฟฟิศ
ทีนี้ใส่น้องในออฟฟิศ
ว่า
โทษคนอื่น ออฟฟิศเราได้ดีเพราะโทษคนอื่นไม่เคยมีใครผิดเลยเพราะว่ามันโทษคนอื่นแล้วคนอื่นที่มันโทษก็โทษคนอื่นอีกทีนึง
ใช่ เดินเดินมาสมมติมีเสียงอะไรดังปั้งบอกเหมียวค่ะ แล้วเหมียวไม่อยู่ด้วย
อยู่ไปเอานี่มาให้กินหน่อยน้ำในตู้เย็นอ่ะ เอาน้ำเปล่าด้วยน้ำเปล่าด้วย
นี่เหรอ
เอาขนมไว้พระจันทร์ด้วย
เจ๊คนติดจริงอยากกินทุกอย่าง
กล่องนั้นด้วยกล่องสีน้ำตาลด้วยอันนั้นอ่ะนี่ใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่าง
ซื้อพิซซ่ามาฝากเหรอ
อะไรกล่องสีน้ำตาล
วันก่อนแอบถามไง ว้าวร้านนี้อร่อยมากทุกคนบอกเลยเป็นพิซซ่าที่แบบ top ของกรุงเทพ
จริงเหรอ top ของกรุงเทพเลยใช่ไหม
อิตาเลียนเราต้องพับแบบนี้กิน
ไปกินแบบคนอิตาเลียนเหรอตั้งแต่บ่ายสองยังอร่อยอยู่ไหมบ่ายสองเลย
ของดีเนี่ยมันอยู่ที่รสชาติ ถ้าเกิดเอาไปอุ่นอีกนิดหน่อยนะ
อร่อยเลย
มันจะ perfect มาก
ท่านี้เป็นคนที่ชอบกินพิซซ่ามากเลยแป๊บเดียวนี่คนเดียวครึ่งถาดอร่อยไหม
อร่อยสิก็ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งในดวงใจ ของพิซซ่า
มันรู้ป่าวว่าฝ่าฝุ่นควันรถไปซื้อมาให้เลยนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวดูรอดูคลิป
โอ้โหไม่เคยรู้สึกว่าจะมีใครทำเพื่อเราขนาดนี้เลยอะทุกคน ตื้นตันอะ
ถ้าตื้นตันไปช่วยตักผ้าด้วย มาครบเวลาแล้วหอมสดชื่นหอมสดชื่นสดชื่นนี่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ทุกคนหอมสดชื่นมากถ้าเกิดใครอยากเสื้อผ้าหอมๆแบบบิวนะทุกคนไปจัดเลยนะทุกคนจริงๆแล้ว Essence Daily Care เนี่ยเขามีทั้งหมด3กลิ่นก็คือกลิ่นที่บิวใช้นะทุกคนจะเป็นกลิ่น floral นี่กลิ่น floral หอมไหม หอมมากกลิ่น floral อันนี้แนะนำเลยนะใช้จริงๆ
แจ้นึกว่าทุ่งดอกไม้
ใช่แล้วก็อันนี้อีกทุกคนเป็นกลิ่น blossom ตัวนี้เป็นสีม่วงต่อไปกลิ่นสุดท้ายจะเป็นกลิ่น Impression นะทุกคนก็คือ feel แบบดอกไม้อะทุกคนดอกไม้ทั้ง3กลิ่นเลยอะใครที่อยากไปตามบิวนะทุกคนอยากกลิ่นหอมติดทนนานนะทุกคนไปจัดเลยนะทุกคนที่ห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแต่ถ้าไม่อยากออกจากบ้านนะสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยทุกคนที่ Shopee แล้วก็ Lazada สั่งมาเลยส่งถึงบ้านเลยนะ
สะดวกสบายนะ
วันนี้นะทุกคนเอาแบบจริงๆเลยนะเหนื่อยมากความเหนื่อยเลยให้เลยแบบ9แต่ละคนนะธนินอยู่สุขุมวิทไอเนยอยู่ทุ่งคุแม่อยู่เทียนทะเลเฮียอยู่เคมิเลตเราเดินซื้อได้เราไม่มีปัญหากวนใจเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเสื้อผ้าของเราเราแบบมั่นอกมั่นใจวันนี้ก็ถ้าใครอยากให้อิ่มจังตังแจ้ EP หน้าทำอะไร DM มาหลังไมค์ได้เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะรู้
EP หน้าเหรอ แกล้ง
แกล้งไง
แกล้งเอาอะไรแปลกๆให้กินเราสลับไปสลับมาสลับไปสลับคือ EP นี้เขาก็จะตายใจไงว่าแจ้เซอร์ไพรส์เอาของดีมาให้ทุกคน EP หน้าเราก็แกล้งเซอร์ไพรส์เอาของดีให้ทุกคน
แล้วทุกคนดูอยู่จะพูดเลย
เนี่ยรู้แล้วไม่เซอร์ไพรส์แล้วจบ
โอเคไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้า bye